ครับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ นั่งจัดสตูดิโอใหม่นะแสงสี นะแล้วก็ทดสอบเครื่องไม้เครื่องมือเล็กน้อยนะเนื่องจากว่าเครื่องมีปัญหา นะก็ เข้าที่เข้าทางแล้วก็จะลองทดสอบส่งเสียงเสียงจาก นะ หูฟังของ Apple ไม่ค่อยได้ใช้เพราะปกติไม่แน่ใจเรื่องคุณภาพเสียงนะ ก็ ติดตามข่าวเรื่องทุนจีนตั้งแต่ทุนสีเทาจริงๆผมเนี่ยในทฤษฎีมดแดงล้มช้างพี่น้องก็ทราบว่า พี่น้องจีนเนี่ยนะเราก็แยกระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับพี่น้องจีนทั่วไปนะแต่ตอนหลังเนี่ย เราแยกกันไม่ค่อยออกนะว่าคนจีน ที่เข้าประเทศไทยโดยเฉพาะที่เข้าไปแล้วก็ นะไปลงทุน ไปทำกิจการต่างๆไปฮุบกิจการเนี่ย เป็นเป็นคนจีนปกติธรรมดาหรือว่าจริงๆแล้วนะ เป็นคนที่รัฐบาลเขาส่งเข้าไปประเทศ แล้วจริงๆเรื่องนี้นะมันเกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้วนะผมได้รับข่าวมาเรื่อยๆเนี่ย ทฤษฎีจจจจที่ผมได้พูดผ่านรายการมานานเนี่ย วันนี้มันปรากฏผลชัดชัดแล้วก็ มันน่ากลัวนะพี่น้อง น่ากลัวว่าถ้าเราไม่เร่งทำอะไรเนี่ยมันจะสายเกินไป ก็เลยอยากจะฝากพี่น้องนะช่วยกันรายงานข่าวหน่อยสิ ใต้คลิปนี้นะให้พี่น้องช่วยกันรายงานข่าวมาว่า ในจังหวัดของท่านเนี่ยมันมี นะพฤติการแปลกๆของคนจีน และคนต่างชาติอื่นๆ ที่เป็นไปในลักษณะที่เข้าไปฮุบกิจการ นะไปซื้อที่ใช้นอมินี นะหรือคดโกงนะ มีคนแปลกหน้าเข้าไปในท้องถิ่นของท่านพูดภาษาไทยไม่ได้ หรือพูดไม่ชัดท่าทีจะเป็นคนต่างชาติเนี่ยอยากให้พี่น้องจับหูจับตานะ พี่น้องครับแผ่นดินเกิดเราเลยนะผมเนี่ยถึงแม้จะ ไม่ได้กลับประเทศไม่ได้หวังอะไรจากประเทศเนี่ยเราก็ยังอยากจะให้ ลูกหลานเรานะ ได้มีอนาคตนะได้มีแผ่นดิน ได้มี การกินดีอยู่ดีอาชีพนะ ทุกประเทศเขามีการป้องกันตัวเองเอาไว้นะและประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่ แต่พลเมืองก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นทรัพยากรมันก็มีจำกัดนะ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ต่างชาติเข้ามารุกล้ำเนี่ยนะ วันข้างหน้าเราเราเรียกวันข้างหน้าเนี่ยเราเรียกคืนไม่ได้เนี่ย ลูกหลานจะลำบาก เพราะนั้นเนี่ยนะนักการเมืองทั้งหลายนะผมว่าภารกิจ ด่วนของพวกท่านเนี่ย หลังจากได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยไม่ว่าฝ่ายไหนนะ สื่อสารมวลชนวันนี้ก็ทำหน้าที่ดี ต้องร่วมกันนะกู้ชาติคืนเสียจากการรุกล้ำของ คนต่างชาตินะ คือดูเล่ห์เหลี่ยมต่างๆแล้วเนี่ยเป็นห่วงพี่น้อง พี่น้องลองลองช่วยกันรายงาน นะว่าในเขตพื้นที่ของท่านเนี่ยมันมีพฤติกรรมพฤติการใดๆที่ไม่น่าไว้วางใจบ้างเก็บข้อมูลเอาไว้นะ ส่งรายงานไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ กับอีกส่วนหนึ่งก็คืออยากจะให้ท่านนะ เต <coughs> รียมข้อมูลเอาไว้ พอได้รัฐบาลแล้วเนี่ย ต่อให้สสในพื้นที่ท่านเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนี่นะ ก็อยากจะให้กระตุ้นให้ดำเนินการในเรื่องนี้นะคือเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมต่างชาติถ้าเข้ามาตามตัวบทกฎหมายถูกต้อง นะ เราก็ต้องคุ้มครองเขา แล้วก็ไม่อยากให้พี่น้องเนี่ยมีอคติกับคนต่างชาติ คนจีนมีหลายประเภทนะ แล้วก็ต่างชาติอื่นๆด้วยเสน่ห์ของบ้านเราเมืองเราก็คือ <coughs> การมีอารยธรรมการมีน้ำใจ แล้วมันก็เก็บกินได้นะ วันนี้เพียงแต่ว่าอย่างจีนเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันมันรวบคืนหมดอะ มันไม่ยอมให้ประโยชน์กับแผ่นดินบ้านเกิดเราแล้วมันจะลุก เข้าไปนะกลืนนะ นี่อันตราย นะก็ให้ขอพี่น้องช่วยกันนะณวันนี้เนี่ยช่วยกันรายงานที่ใต้คลิปนี้ให้ผมทราบหน่อยหรือจะส่งอีเมลมาก็ได้ ในโอกาสต่อไปพอได้รัฐบาลใหม่แล้วเนี่ย ต้องช่วยกัน นะ กระตุ้นบีบนะ ให้กับนักการเมืองทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเนี่ย นะให้ดำเนินการนะรีบกู้ชาติกู้แผ่นดินโดยด่วนนะครับ ก็ด้วยความรักและปรารถนาดีนะพี่น้องนะมีอะไรช่วยกันนะครับ ลูกหลานเราอนาคตนะยังไงเราก็ควรจะทิ้งประเทศที่ มีฐานะที่นะ ดีกว่าที่ที่เราได้รับมานะในรุ่นเรา ลูกหลานเราควรจะมีอนาคตที่มีความหวัง มีความมั่นคง มากกว่าที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้อย่าลืมนะครับรัฐบาลคสชเนี่ยอยู่ แปดเก้า ปีเนี่ย เจ้าสัวนายทุนร่ำรวยเอาร่ำรวยเอาประชาชนเนี่ยเสียไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วต่างชาติที่รุกล้ำเข้ามาเนี่ย ไอ้พวกที่เป็นรัฐบาลนายกรัฐมนตรีที่เป็นทหารบอกว่า แผ่นดินนิ้วเดียวกระเบียดนิ้วเดียวก็ไม่ยอมเนี่ย นะครับมันได้เกิดอะไรขึ้น แล้วการเลือกตั้งจะกาใครนะพี่น้องก็คิดให้ดีนะครับถ้าได้รัฐบาลชุดเก่านี่ผมว่า มันจะโดนกลืนจนกระทั่งไม่สามารถจะถอนตัวออกมาได้อีกนะครับโอเคนะครับบุญรักษาทุกท่านครับสวัสดีครับ